กับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ มีเพื่อนๆหลายคนเป็นห่วงนายกอิ้ง แล้วก็เป็นห่วงนายกทักษิณชินวัตรในเรื่องเกี่ยวกับสนามกอล์ฟอัลไพน์ ก็เลยสอบถามกันเข้ามา ผมก็เลยจะมาอธิบายจะมาเล่าให้ฟัง ในคลิปนี้ จะได้รู้กันว่าที่มาที่ไปของสนามกอล์ฟอัลไพน์นั้นมันเป็นอย่างไร ข่าวที่ออกมาทุกวันนี้มันออกไม่หมด มันก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยโดยเฉพาะคนที่เกลียดตระกูลชินวัตรคนที่จ้องจะหาเรื่อง ก็พยายาม จะโยงไปให้ได้ จะพูดให้ นายกทักษิณนายกอิงเป็นคนไม่ดี มันก็สักจะพูดก็พูดของมันไปแต่ตัวของมันเองแต่ละคนที่ออกมาพูด มันก็คงจะเป็นคนดี คนที่รักชาติรักแผ่นดิน มากมาย เลยทีเดียวเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนี้กันไปหมดแล้วนะครับอ่ะผมจะเล่าย่อๆให้ฟังภายในระยะเวลาไม่นาน เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ นางเนื่อง เขาก็มีความศรัทธาท่านมีความศรัทธา ก็มีที่ดิน เก้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่นะ ที่ก็จะยกให้วัด ธรรมิการาม คือมีที่แปลงหนึ่งเก้าร้อยยี่สิบสี่ก็จะยกให้วัด ก็คือเป็นคนที่ อยากจะ บำรุงพระพุทธศาสนา ก็ยกไปให้ วัดธรรมิการามนี่อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนที่ดินของนางเนื่องเนี่ยอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี แล้วนางเนื่อง ก็ ให้ความเห็นว่า หากวัดไม่รับโอน หรือโอนไม่ได้ให้มูลนิธิมหามงกุฎ เป็นผู้จัดการ มรดก แล้วที่ดินไปขาย แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาให้วัดมหาวัดธรรมาลิการาม ปรากฏว่า เจ้าวาดในสมัยนั้น ไม่มีความประสงค์จะรับโอน เพราะมันไกล มันไกลก็ไม่รู้จะเอามาทำไม เก้าร้อยกว่าไร่แล้วมันก็มีปัญหา ในการบริหารจัดการ แล้วก็พอทิ้งไว้เรื่อยๆเนี่ยนะ มันก็มีคนบุกรุกเข้าไปโอ้โหมันก็ยุ่งยากวัดก็ไม่เอา เจ้าวาดก็ไม่เอาก็เลยมอบให้มูลนิธิ ไปขาย มูลนิธิก็ไปขายเรียบร้อยตามที่นางเนื่อมต้องการแล้วก็เอาเงินไปให้วัดเรียบร้อยแล้ว มันก็น่าจะจบกันไป แต่ช่วงนั้นนะ มูลนิธิก็ไปขาย ไปขายให้ เอกชนนี่แหละ ก็มี เอกชนเจ้าหนึ่งก็ไปทำสนามกอล์ฟอัลพาอีกเอกชนเจ้าหนึ่งก็เอาไปทำหมู่บ้านจัดสรร ตอนนั้นยังไม่ได้เกี่ยวกับตระกูลชินวัตรเลยตระกูลชินวัตร ยังไม่ได้โผล่มาเลยไม่มีเลย แล้วปรากฏว่า ตอนหลังเนี่ย คุณหญิงพจมานเนี่ยไปซื้อที่ ไปซื้อที่ นี่ที่ผืนเนี่ยไม่ได้ซื้อหมดนะ แล้วก็ไปถือหุ้น กับสนามกอล์ฟอาพาย นะ เท่านั้นแหละครับพอมีคุณหญิงพจมานไปยุ่งเกี่ยวด้วยมีตระกูลชินวัตรไปยุ่งเกี่ยวด้วย เอาเลยแต่ก่อนไม่มีใครสนใจ คนที่ไปทำคนที่ไปซื้อขายคนที่ไปอะไรคนที่ไปซื้อจากมูลนิธิไม่มีใครสนใจแต่พอมาถึงตระกูลชินวัตรสนใจเข้ามาเลยทีเดียวโจมตีว่ามันเป็นที่ธรณีสงฆ์ร้องเรียนไปกฤษฎีกาถึงห้าครั้ง กฤษฎีกาก็ตอบไม่ตรงกันแต่มาครั้งสุดท้ายเนี่ย คุณมีชัยฤชุพันธ์นี่โผล่มาอีกแล้ว ก็เป็นกฤษฎีกา คือห้าครั้งก็มีบอกกฤษฎีกาบางครั้งก็บอกขายได้ขายไม่ได้ขายได้ขายไม่ได้สุดท้ายคุณมีชัย บอกว่าขายไม่ได้ต้องที่ดินผืนนี้ต้องตกเป็นของทายาทนี่ผลงานของมีชัยฤชุพันธ์ครับ ปรากฏว่า ตอนนี้มีคนไปถามเจ้าอาวาสรูปใหม่ที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่เนี่ย ว่าว่ายังไงปรากฏว่าเจ้าอาวาสบอกว่า วัดจะไม่ขอมีส่วนเกี่ยวข้อง กับที่ดินแปลงนี้ เพราะว่าเจ้าอาวาส สมัยนั้นก็นำเงินที่มูลนิธิขายได้มาทำนุบำรุงพระศาสนาหมดแล้ว วัดจึงไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วย ก็ปล่อยให้มันเป็นตามกฎหมายคือวัด เจ้าอาวาสก็บอกกูไม่เอา กูไม่เอา เออ นะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อโดนเพิกถอนแล้ว นะที่เพิกถอนไปแล้วเนี่ยที่ที่ดินเพิกถอนไปแล้ว มันก็ถือว่า ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นโมฆะ โมฆะที่ดินผืนนี้ ก็จะต้องเป็นที่มรดกของนางเนื่อม แล้วทางมูลนิธิ ต้องเอาที่ดินผืนนี้ โอนไปให้วัด ส่วนวัดจะทำอะไรก็แล้วแต่วัด วัดจะให้อยู่ตามเดิม หรือ ก็เรื่องของวัด หรือวัดจะโอน ที่ดิน คืน อันนี้ก็ต้องเป็นพระราชบัญญัติ ก็คือมันไม่ใช่มีสนามกอล์ฟอัลไพน์อย่างเดียวนะมันมีหมู่บ้านจัดสรรด้วยคือเนี่ยคนที่ซวยก็คือคนไปซื้อหมู่บ้านจัดสรร ก็อยู่ๆเป็นโมฆะ อ้าวชิบหายเนี่ย นั่นแหละครับ แต่ทั้งหมดที่มีปัญหาก็ขอชดใช้ได้ ขอชดใช้ไปทางกรมที่ดินขอเยียวยาได้ ก็ว่ากันไป นั่นแหละครับ แล้วมันยังไงอ่ะแล้วมันเกี่ยวกับนายกอิงยังไงวะ เออ คือตระกูลชินวัตร มีหุ้นเนี่ยนะคุณหญิงพจมานมีหุ้นแล้วก็ก็โอนไปโอนมาก็ไม่รู้ก็มาอยู่กับนายกอิงแล้วนายกอิงพอเป็นนายกรัฐมนตรีก็โอนกลับให้คุณหญิงอ่ะ แล้วมันผิดตรงไหนวะ ผมถามหน่อยมันผิดตรงไหนวะ คนที่ไปซื้อ ซื้อที่บริสุทธิ์อ่ะไม่ได้เกี่ยวกับที่ธรณีสงฆ์อะไรเลยมันผิดตรงไหนวะ และสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คืออะไรอ่ะ หวังดีประสงค์ร้ายเลยไงวัดเขาก็ไม่อยากได้เขาก็เอาเงินไปใช้หมดแล้วอ่ะ ที่มูลนิธิขายได้อ่ะใครโกงวะ ใครโกง ฮะ เนี่ยเวลาพูดอ่ะมันต้องพูดให้หมดบอกมันต้องบอกให้หมดไม่ใช่เฮลเฮลเฮลเอาพาไอ้ขังข่าวข่าวโอ้ยแย่แล้วนายกอิงนู่นนี่นี่โธ่ แม่งทุเรศ ทุเรศจริงๆน่ารำคาญว่ะ อ่ะ อันนี้แบบย่อๆนะเข้าใจไหม ไม่ได้มีผลอะไรตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอก ไอ้สนามกอล์ฟไอ้ อะไรเนี่ยจริงๆก็ยกให้ไปเลยก็ได้ ทางตระกูลชินวัตรเนี่ยตระกูลหญิงก็ยกให้แม่งไปเลย เอาไปเลยไม่ต้องมาเยียวยงเยียวยาหาแล้วหรอก เออ นะ โอเค นั่นคือเรื่องอัลไพน์ เป็นยังไงครับ เอาย่อๆพอ จะได้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงนายกเองเพราะนายกเองก็อยู่อีกได้ไม่กี่ปีครับอีกสองปีกว่านี่เองอ่ะ ก็จะหมดวาระแล้วอาจจะอยู่ต่ออีกวาระที่สองก็ได้ แล้ววันนี้ เงินดิจิตอลหมื่นดิจิตอลหรือไม่ดิจิตอลไม่รู้หมื่นก็ ออกมาแล้วนะไอ้พวกอายุหกสิบอ่ะก็ได้กันไปละ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ได้กันนะครับผม กรณีนี้ก็มีเป็นกรณีที่มากบข่าวทั้งหมดเลย ของไอ้อะไรวะสแตมกำลังดังๆกรณีของ ทนายเดชากับอาจารย์ออสอ่ะ ก็ อาจารย์ออสฟ้องทนายเดชา ก็ปรากฏว่า ทนายเดชาแพ้ ติดคุกปีหนึ่งรอลงอาญาแล้วก็ปรับแสนหนึ่งแสนหนึ่งหรือแสนสองหรือหกหมื่นก็ไม่รู้นะแสนหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ เพราะอ่ะก็โดนปรับไปปรับเข้า เข้าหลวง กรณีนี้นะดีที่เป็นทนายเดชานะผมก็เคยเจอนะ ตอนนั้นคดีอัจฉริยะครับผมก็ติดคุกหกเดือน ก็รอลงอาญาเหมือนกันแล้วก็ปรับหมื่น หมื่นหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นแสนนี่ผมแย่แน่เลยเพราะถ้าไม่มีเงินใช่ปะ ก็ต้อง ไปรอใต้ถุนศาล แล้วก็ถ้าไม่มีเงินวันนั้นก็ต้องส่งไปเรือนจำ จนกว่าจะมีเงินแสนหนึ่ง มาให้ นะ แต่ทนายเดชาโอ้ก็มีเป็นร้อยล้านอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกครับ แต่กรณีที่เป็นประเด็นก็คือว่าทนายออสแถลงข่าวว่าทนายเดชาน้ำตาซึม ในศาล แล้วก็ โดน ใส่กุญแจมือไปได้ถุนศาลใช่ป่ะเออ ข่าวที่ออกมาอย่างนั้นส่วนทนายเดชาก็ออกมาโต้บอกไม่ได้เคยไม่ได้ตามน้ำตาซึมเลยแล้วก็ไม่ได้ใส่กุญแจมืออ้าวตอนนี้ก็ต้องมีคนพูดผิดพูดถูกคนนะครับ แล้วทนายเดชาก็ว่าจะฟ้องหมิ่นประมาทอาจารย์ออส แต่งานนี้ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากถ้าเป็นคดีขึ้นมานะเพราะว่า ในศาลไง ผู้พิพากษาที่นั่งบัลลังก์ไม่รู้กี่คน เดี๋ยวนี้ก็นั่งสามคนละ นี่แหละ ก็ไม่รู้จะ เรียนเชิญผู้พิพากษามา มาเป็นพยานได้ไหมว่าทนายเดชาน้ำตาซึมหรือไม่น้ำตาซึมใส่กุญแจมือหรือไม่ใส่กุญแจมือ นอกจากท่านผู้พิพากษาแล้วก็ ตำรวจ ตำรวจศาลนะเขาจะรู้เพราะก่อนจะประกาศตำรวจศาลเขาจะเดินเข้ามาแล้วก็จะมีกุญแจมือมาด้วย นะก็ก็ได้นะก็รู้กันไป ก็เป็นหนังเรื่องยาวครับระหว่างอาจารย์ออสกับทนายเดชา รู้สึกว่าทนายเดชาก็แพ้นะฟ้องอาจารย์ออสก็แพ้ แล้ว โดนอาจารย์ออสฟ้องก็แพ้ อาจารย์ออสนี่เจ๋งจริงๆว่ะน่าจะเปิดสำนักทนายความว่ะ แม่งเจ๋งจริงๆว่ะอาจารย์ออสแต่ตอนนี้ทนายเดชาก็แย่แล้ว คือหนึ่งมี มีคู่กรณีมีศัตรูคืออาจารย์ออส แล้วก็ ก็เห็นเถียงกันไปเถียงกันมากับอัจฉริยะ แล้วก็อัจฉริยะตอนนี้ก็ไปซุกปีก คุณสนธิริมนะครับวันนี้คุณสนธิริมก็เชิญ เชิญอาจารย์ปานเทพเชิญณัฐวัฒน์เชิญอัจฉริยะไปกินข้าวในกรณีของแตงโม ตอนนี้ทนายเดชาก็ ก็ยุ่งกับอัจฉริยะยากนะอัจฉริยะเขาโอ้โห อยู่ในปีกของคุณสนธิลิ้มทองกุลน่ะ ธรรมดาที่ไหนเรานะ เออ นั่นแหละ ก็ดูกันต่อไปแต่กรณีพวกนี้มันก็ ก็เป็นวิวาทะกันไปแต่ละคนนะครับผมก็ต้องดูกันยาวๆแล้วกัน เมื่อกรณีที่เจ๊เจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบอมรรัตน์เนี่ยที่ไปหาเสียงนายกอบจ ที่ไหนวะใกล้ๆนครปฐมแต่นครปฐมไม่มาก็ดันมาเชียร์ <coughs> เพนกวินซะงั้นอ่ะ <coughs> มัน ก็มาเชียร์พออมรรัตน์พูดถึงนี่ผมก็ เห็นใจนะ เห็นใจเด็กๆพวกนี้นะ ตอนนี้เงียบกริบสิทธิ์ส่ายหน้ากันไปเลยนะ โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองกันเป็นว่าเล่นเลยไอ้มีคนนึงอ่ะ ที่ ที่ตะโกนบอกว่าเป็นภาระนะนะก็โดนติดคุกติดตารางไปแล้วโดนกันโอ้โหแล้วก็แบบเสียผู้เสียคนไปเลยแล้วก็ ก็หายไปเลยครับมันไม่ มันไม่เหมือนกับไอ้พวก นิสิตนักศึกษาสมัยตุลานึกออกปะ พวกนั้นนะเห็นไหมกลับมาเป็นใหญ่เป็นโต อ่ะ คุณภูมิธรรมเนี่ย เวชชัยคุณจตุรนต์แสนแสงคุณสุธรรมศรีปทุม สุธรรมแสงปทุม อาจารย์ จิธีรยุทธ์บุญมีอะไรพวกนี้ก็มาเป็นใหญ่เป็นโตเดี๋ยวตอนนี้เป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลย คือเด็กพวกนี้ ไม่ได้เป็นอะไรเลย ติดคุกติดตารางบางคนก็หนี แล้วใครรับผิดชอบวะ บางคนก็ตายบุ้งอ่ะ ใครรับผิดชอบวะแล้วคนก็ลืมเลือนไปหมดแล้ว ไม่มีใครพูดถึงเด็กพวกนี้เลยมีเจี๊ยบอมรรัตน์ที่พูดถึงเนี่ย เราก็ไม่มีความเคลื่อนไหวจากเด็กพวกนี้เลย นะ ก็แฟนคลับในช่องผมนะครับก็มีด้อมส้มนะ แต่ผมก็ไม่เคยโจมตีด้อมส้มนะผมว่าด้อมส้มเนี่ยนะผมว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะ เป็นพรรคที่ เป็นพรรคฝ่ายค้านที่ ผมคิดว่ามีคุณภาพพรรคหนึ่งเลยทีเดียว คือเขาจะค้าน ในบางเรื่อง จริงๆนะ ผมว่า โอเคนะโอเคจริงๆนะ เขาไม่เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะว่างั้นเนี่ย บ้านเมืองเราก็เข้ามาสู่ยุคที่ จะมีสองฝ่ายแล้วระหว่างพรรค เพื่อไทยกับพรรคประชาชนจะมีพรรคใหญ่สองฝ่ายที่แข่งกัน ใครได้ที่หนึ่งก็ให้เป็นรัฐบาลไป ก็เท่านั้นแหละครับก็ค่อยว่ากันอีกที นะ ทนายอนันตชัยกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ก็มีหลายภาคเหลือเกิน ก็ ก็ไปเล่นงานอีกแล้ว อาจารย์เบียร์ก็โดนหลายเรื่องนะเรื่องตรุษจีนก็โดนอีกแล้ว แต่แกก็ แกก็ไม่สนใจแกก็พูดของแกไป ก็ตามภาษาแกครับก็โอเคนะ ก็แล้วแต่นะ ใครจะถือสาใครจะไม่ถือสา ไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับมันเป็นประชาธิปไตยไง ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยไม่ได้ชอบอาจารย์เบียร์ อยู่ๆก็ผมก็ไหว้เจ้าเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมก็จะไหว้เจ้าอาจารย์เบียร์บอกไหว้ทำไมก็ก็มันก็เรื่องของกูผมก็ไม่ได้สนใจอะไร คือแกพูดได้แกก็มีเหตุผลของแกไง แต่มันอยู่ที่เราจะเชื่อไม่เชื่อไงอ่ะใช่ป่ะเอาไหว้จ้ะเราสายมูอยู่แล้วไง แล้วเราก็ไม่ได้ไปจงเกลียดจงแค้นจงชังอะไรแกก็ ก็ก็พูดกันไป ก็ต่างคนก็มีสิทธิ์คนฟังนั่นนะครับเป็นผู้ที่ตัดสิน เพราะถ้าอาจารย์เบียร์พูดแล้วคนเชื่อหมดนะ สวดมนต์ข้ามปี ก็มีคนสวดเยอะกว่าเก่าอีกเหมือนกับอาจารย์เบียร์ประชาสัมพันธ์นั่นนะเว้ย ไหว้เจ้าเนี่ยก็มีคนไหว้เจ้าเยอะกว่าเก่าอีกผมจะบอกให้ คือเรื่องนี้มัน มันจะเป็นสงครามคนดีกันนะ คนดีไม่ควรจะมาทะเลาะกันคนดีไม่ควรที่จะมา หาเรื่องกันคนดีไม่ควรที่จะมาด่ากันไปด่ากันมานะนี่ผมไม่ได้พูดถึงอนันต์อนันต์จะชัยกับ กับอาจารย์เบียร์นะ ผมพูดทั้งหมดเลยในสื่อ ตอนนี้นะครับ ทั้งหมดเลย สื่อตอนนี้มันเป็นยังไงบางทีนะครับ ประสบการณ์ในการทำ YouTube ของผม สมัยก่อนที่ผมทำ YouTube คุยถึงเรื่องลุงพลแห่งบ้านกกอก มันก็มียูทูบเบอร์สองฝ่าย นะ ก็ทะเลาะกัน ฝ่ายเชียร์ลุงพล กับฝ่ายด่าลุงพลก็ทะเลาะ แล้วบางครั้ง แกล้งทะเลาะกันด้วย อืม แกล้งทะเลาะกัน ผมก็เลยเพื่อหายอดไลค์ยอดยอดแชร์ ผมก็เลย โฟกัสมาดูในยุคนี้ แม่งแกล้งทะเลาะกันหรือเปล่าวะ ด่ากันหูดับตับแลบ แล้วมันเห็นไม่เห็นมีอะไรกันเลย ไม่เห็นมีค่าแกงไม่เห็นมีอะไรกันเลย เดี๋ยวก็อีอ๋อ เป็นเพื่อนกัน อีอ๋อนู่นอีอ๋อนี่กัน เออ เออผมก็เลยว่าเฮ้ย คนฟังอ่ะโดนพวกนี้แม่งแหกตาหรือเปล่าวะสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองดังบอกว่า ด่ากันไปด่ากันมาเปล่าวะ พอตัวเองโด่งดังปุ๊บก็ไปตบทรัพย์คนอื่นเขา พอตัวเองโด่งดังก็มีงานเข้าเยอะแยะมากมาย อย่างนั้นหรือเปล่าวะ เออ <laughs> ใช่ปะผมว่าต้องมีบ้างแหละ ดูแล้วต้องมีบ้างหรอวะ จริง ต้องมีบ้าง อย่างผมนะไม่มี ไม่มี ฟ้องผมมาผมก็สู้คดี ถ้าไม่อยากมีเรื่องกับผมก็ถอนคดีไปให้ผมไปขอโทษขอโพยไม่มี เรากล้าทำเรากล้าด่าเรากล้าวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเราผิดเราก็รับความผิด ให้ไปขอโทษไม่ใช่ไม่ใช่กู เอาจริง <laughs> ใช่ไหม ก็ดูแล้วมันมันไม่ควรทำเลยนะ สักวันหนึ่งนะพวกมึงก็จะแพ้ภัยตัวเอง อย่างน้อยหลอกชาวบ้านได้หลอกคนดูได้ แต่พวกมึงหลอกตัวเองไม่ได้หลอกพ่อแม่โคตรเหง้าลูกเมียคนใกล้ชิดไม่ได้ เอาจริงๆ จะบอกให้ สรุปแล้ว นายกไปฝรั่งเศสโดนด่าอะไรบ้างวะยังไม่ได้ตามข่าวเลย แต่ปรากฏว่าไปคุยกับสี่บริษัทใหญ่นะ เนสเล่โคลาเอสตาเซนิกาไปคุยแล้วก็เชิญเข้ามา ลงทุนแล้วเขาก็รับปากว่าจะมาลงทุนที่ประเทศไทยเอาคนละแสนล้านก็พอ ก็ได้มีเงินเยอะแยะมากมาย นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่อง Entertainment Complex ให้ฟังว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรสมัยลุงตู่ ได้ทำหนังสือถึง ถึง อะไรวะ ท่องเที่ยวและกีฬาอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โอเค ได้จะบอกให้ วันนี้ปิดต้นฉบับนะครับหนังสือ Pocket Book บางมัดคลองตันนักเลง ใจบุญขวัญใจคนจนเรียบร้อยแล้วครับพรุ่งนี้ก็จะส่งโรงพิมพ์สิ้นเดือนนี้ก็จะได้ มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็วางแผนจะจัดงานวันที่สี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นการเปิดตัว Pocket Book แล้วก็มีการมอบรางวัลคนสู้ชีวิตด้วย ที่โรงแรมพิษณุโลกออคิด พิษณุโลกนี่แหละครับ แล้วก็จะมีเสวนาด้วยพูดคุยกันด้วย ในเรื่องเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ รายได้ ก็จะเข้ากองทุนกริชโพสต์ชาแนลครับ ไปช่วยเหลือ คนยากไร้คนพิการแล้วก็หมาแมวจรจัด นะครับผม กดติดตามให้ผมด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็กิ้งก้างมานะครับที่ Facebook ดรกฤษพลเดชวิสัยเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งฟื้นนะครับเพิ่งฟื้นก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไม่ได้ไป ออกกำลังเลยเดี๋ยวจะฟื้นแล้วก็จะไปวิ่ง ทั้งวิ่งทั้งเดินเอาเดินดีกว่า วันสัก สามสิบนาทีสักสองสามกิโล เพราะว่าตอนนี้ต้องหันมาดูแลสุขภาพแล้ว นะครับผมเพราะสุขภาพนี่สำคัญ ถ้าสุขภาพไม่ดีนะ อะไรมันก็ ไม่ดีไปหมด ครับผม ช่วยซื้อน้ำหอมด้วยครับน้ำหอมสายมูเตลูครับ ยี่ห้อกริชโพสต์ชาแนล <coughs> ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม สั่งซื้อได้ นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่าน เป็นอย่างสูงครับ ขอให้มีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี